สวัสดีครับมึงก็ออกมาสู้ความจริงเออกล้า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 ทำก็กล้ารับนะอย่ากระจอกนะกล้ารับกล้าทำกล้ารับออกมาพูดออกมาพูด นะหลักฐานมันทนโทษขนาดนี้มึงยังปฏิเสธอยู่ ใช่ไหม เออ ยังปฏิเสธอยู่นั่นนะ เนี่ย อ่านะครับนะจะไปเอ่ยบุคคลที่สามที่สี่นะเนี่ยไม่เขาเดือดร้อนนะจะไปพิมพ์มั่วๆนะ <laughs> ผมไม่รับผิดชอบใครนะ อ่านะครับการพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ไปเอ่ยชื่อบุคคลที่สามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำให้เขาเสียหายนั่นนะ อ่า มีความผิดตามกฎหมายนะครับนะ อย่าไปเม้นมั่วๆนะอย่าไปเม้นมั่วๆอย่าไปสนุกนะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออเป็นยังไงนะครับทีนี้ออกมาพูด เออออกมาพูดความจริงบ้างสิใช่ไหม อ่าพี่โรจน์นะครับสวัสดีครับเนาะ <coughs> ใส่ร้ายใส่ความคนอื่นโอ้ยเก่งจังพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ตอแหล โกหกคนไปวันๆน่ะนะนะ อ้างแต่อย่างเดียวนั่นน่ะอ้างแต่เป็นผู้เสียเส้นนั่นน่ะ อ้างอย่างเดียวครับเบิดปีครับผม มึงเสียเส้นแต่ผู้เดียวมึงตีหมดบ้านหมดเมืองนี่บ่ การกระทำน่ะมันเป็นยังไงน่ะนะ <coughs> มันออกมาจากความรักไหมล่ะ เขาหาอยู่บึ้นบึ้นบึ้นมึงเฮ็ดตายยังอยู่ นั่งติงของอยู่บ่ กลางบ้านกลางเมืองเขาเว้าแซวๆมึงไม่อยากอายเขาบ่ เป็นมอเป็นพอภาษาหยังเป็นแม่ภาษาหยังนั่นน่ะ เขาพากันหาอยู่ทืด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 อยู่คือบ่ไป อ่ามันจะเป็นลมมันมันตายซะทีแม่นบอกพี่น้อง เอฟ ซี เขาบอกจุดบอกอะไรแล้วหาหารองทงรองเท้าแล้วเห็นก็ยังบ่อยากไปอยู่ มันเป็นคำพูดที่ง่ายเกินไปว่ายันเป็นลมเนี่ยเป็นหันคนบ่ให้ขึ้นไปจังสั้นจังจี้เออมันไปสิห้ามได้แม่นบ่ กูคือน้องลูกกูแม่นบ่ ใครจะไปห้ามได้ถ้าใจอยากไป ใจประสงค์อยากไปแล้วเมืองแก้วกะย่างฮอดครับพี่น้อง เอฟ ซี มันสิคาอย่างจำนี้ อ่าบัดไปหาขี้ซี่บัดไปหาหน่อไม้ปลาเห็ดปลาผักหวานนี่มองไหนบักคือโอ้ยฮอดหม่องมับ คือไกลกว่านี้ คือไปได้อยู่ <coughs> นี่แหละ กับคำพูดนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ก็รับให้ได้กับสังคมนั่นน่ะ เออที่เขาติฉินนินทาน่ะจากสังคมนั่นน่ะ ใช่ไหมล่ะเพราะตัวทำตัวไม่ดีเองแม่นบอกพี่น้อง เอฟ ซี ก็รับให้มันได้บอกเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องมันก็ก็เว้ามันบอกคนนั่นน่ะ มาไปเครียดเขาบัดนี้นั่น ใช่ไหม มันเป็นแต่เรื่องไปหาได้บัดนี้ ปัดไปลุงบอกโรงพยาบาลกันยังเว้าอยู่มันก็ยังบ่ไป ยังบ่แม่นลูกบักไหลเข้าใจบ่ มึงประเทศตายยังอยู่ มันไม่ใช่ลูกบักไหลนั่นแหละบักไหลก็ยังไปเพราะอะไรมันเป็นหลานมัน เข้าใจบ่มันยังไป อ่าไม่ไปคนใดคนหนึ่งก็คนหนึ่งไปบ่พอกับแม่ก็ต้องไป นี่ล่ะที่เขาติดใจนั่นน่ะสังคมนั่นน่ะ ประชาชนนั่นน่ะ เขาก็ว่าเป็นพ่อเป็นแม่ภาษาอะไรถึงไม่ไปเขาว่าเขาถามเขาตั้งคำถามปตอบบ่ได้ เขามันต่ำเขามันสูงอยู่นั่นน่ะ บัดอือผู้อื่นเด้สนะบัดชาวบ้านชาวช่องเด้เขาก็บ่ได้ว่ามันต่ำมันสูง เขาไปด้วยใจ อันนี้ลูกมึงคักๆมึงยังบ่ไป นานดูเอานะครับมากรรมการตะเหลของมัน ดูเอา ให้สังคม ให้ เอฟ ซี คนทั่วโลกทั่วประเทศ ดูเอาเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดูเอาเอง นะครับ ถ้าพูดความจริงตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้นมันไม่เป็นแบบนี้หรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงจำคำพูดมึงได้ไหมตอนแรก ตอนไปจับ จี พี เอส มึงว่าจะเป็นพยานให้กับพ่อพระเอก แต่ทำไมมึงกลับมาพลิกลิ้น มึงรู้อยู่แก่ใจของมึง <coughs> อ่ามึงรู้อยู่แก่ใจของมึงอยู่แล้วใช่ไหมวันนั้นมึงพูดกับนักข่าวเองว่ามึงจะเป็นพยานให้กับพ่อพระเอก มึงจำคำเว้าของมึงได้อยู่บ่ มึงอย่าออกมานิสัยเหมือนกับอีหัวงอกนะ อืม พูดแล้วแล้วแล้วแบบนี้บ่ ยังยังจำได้ไหมคำพูดนั่นน่ะ ไหนมึงบอกว่าจะเป็นพยานให้กับพ่อพระเอก ว่าอยู่ด้วยกัน นี่ละ สังคมก็ด่ามึงทีนี้น่ะเพราะมึงพูด ปิ้นไปปิ้นมาน่ะนะ คือฝามือนี่นะ บ่แม่นมื้อใดอยากเว้าใดๆก็เว้าอยากเว้าใดๆก็เว้า ใช่ไหม มึงก็รับให้มันได้แม่นบ่ล่ะ เพราะมันออกจากปากมึง ไม่ได้ออกจากปากใครเลย ยังจำได้ไหม กูก็ยังจำได้เลย มึงพูดเอง ใช่ไหม ก็ไปด้วยกันไปจับ จี พี เอส ด้วยกันแบบนี้ และยังไงมึงถึงมาคิดแบบนี้ กูถาม <laughs> นะครับ อืม ทำไมตอนนี้ ทำไมเขาถึงไม่อยู่กับมึง คนในหมู่บ้านมึงรู้ตัวหรือยังแม้งก็ยังเสี่ยวมึง อีบุญบ่มีอีส้มโอ เพราะมึงมีนิสัยแบบนี้มึงไปใส่ร้ายใส่ความมัน แทนที่มึงจะออกมาปกป้องมันแต่อีนี่ไม่ออกมาปกป้องมันเลยพี่น้อง เอฟ ซี ดูเอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยิ่งอยากให้คนไปใส่ร้ายใส่ความมัน อ่าพวกริ้วล้อทั้งหลายแหล่นะครับแต่ละตัวแต่ละตัว ตอนนี้ใครอีผมน่ะมาออกมาขอโทษมันแล้ว เพราะมึงไม่รู้ความจริงหาอะไรทั้งนั้น พวกริ้วล้อนะครับแต่ละตัวแต่ละตัว ก่อนที่มึงจะออกมาพูดมึงศึกษาข้อมูลมาดีๆนะ ก่อนที่มึงจะมาใส่ร้ายใส่ความเขานั่นนะ มันก็คนใช่ไหม อ่าเห็นว่ามันไม่มีพ่อไม่มีแม่แบบนี้ใช่ไหม มันไม่เป็นคนเหรอครับมันมีหัวใจเหรอครับ ใช่ไหม อ่ามันมีมันไม่มีหัวใจเหรอมันแดกข้าวไม่เป็นเหรอแดกข้าวเป็นแต่มึงมีแต่หัวใจคนเดียวของมึงใช่ไหม มึงอ้างแต่เป็นผู้เสียเส้นผู้เสียเอ็นอยู่นั่นแหละเนาะ ข้อดีมึงอย่างเดียว โอ้ตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แทนที่จะออกมาปกป้องมัน มันบ่แม่นมันเด้ออย่าไปว่าใส่มันแทนที่จะห้ามใช่ เออแล้วแต่ทุกคนจะคิดเลยค่ะโลได้บาทนี่ แม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แบบนี้ก็มีนะมึงคิดได้ยังไง ขนาดเขาไปใส่ร้ายใส่ความมึงมึงก็ยังโกรธเลยใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะเรื่องแบบนี้พี่น้อง เอฟ ซี มันรู้ไปถึงนายอายไปถึงนั่นอีฮานี่มึงไปเซิ่งผัวเขาบอ อีบุญบ่มีอีสมโอมึงไปเซิ่งผัวเขาบอกมึงคือซัวตายแท้ เขาเว้าอยู่เว่นเว่นเว่นอยู่เว้าเบิดบ้านเบิดเมืองนั่นน่ะเขาลือซ่าไปทางตำบลทางอำเภอ แน่อีนี่ไปเซิ่งผัวเขา นั่นมันก็เสียหายบัดนี้ ถ้าเขาพูดให้มึงแบบนี้มึงจะทำยังไง อีหาตามนี้ไปแจ้งความแล้ว แม่นมับ ถ้าบ่แม่นความข่อยเอาขี่มาเหยียบปากข่อยโลด ตอนนี้ใส่มึงเป็นแบบนี้ไง <coughs> แทนที่มึงจะออกมาปกป้องมัน ยิ่ง แนะนำให้คนอื่นพูดด้วยซ้ำ อย่าไปเว้าใส่มันเด้อบ่แม่นมันบ่แม่นมันเด้ออย่าไปเว้าอย่าไปเว้าแทนที่มึงจะพูดแบบนี้ มึงยิ่งสนับสนุน อ่ายิ่งสนับสนุน มึงคิดไหมเขาช่วยเหลือมึงเรื่องอะไรบ้าง พอมึงได้ดับได้ดีแล้วโอ้ที่ผัวส่งแต่ละคนแต่ละคนน่ะนะ เขาได้อะไรจากมึงบ้างแทนที่มึงจะตอบแทนบุญคุณเขาแต่ละคนแต่ละคนน่ะนะ ผมก็ยังพูดมาเลยตลอดอย่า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 เยอะอย่าให้มากผมยังพูดอยู่ผมยังเตือนสติมันอยู่ นะ มึงอย่าไปเว้าหลายหลายมันสิเข้าเจ้าของคอยว่านั่นน่ะ นะ อย่าไปการันตีให้มันเยอะคอยว่าอย่าไปใส่เกลืออย่าไปใส่ผงชูรสเนี่ยมันนัวมันเข้มตืมเข้าไปอีกนั่นน่ะ มันสิเข้าเจ้าของนะ นะครับเห็นไหมเขาเห็นหัวไหมครับตอนนี้ ถ้าเขาหลุดขึ้นมาเนี่ยก็จะมาแน่ได้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ใช่ไหมล่ะ